กระบวนการผลิตมีทั้งหมด แปด ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง ขั้นตอนการรับน้ำนมดิบ สอง ขั้นตอนการเทอร์ไมเซชัน สาม ขั้นตอนการโฮโมจีไนเซชัน สี่ ขั้นตอนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน ห้า ขั้นตอนการบรรจุ หก ขั้นตอนการเก็บรักษา เจ็ด ขั้นตอนการขนส่งผลิตภัณฑ์ แปด การบำบัดน้ำการบำบัดน้ำเสีย ขั้นตอนการรับน้ำนมดิบนะคะ นมดิบที่นำเข้าโรงงานจะถูกเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพทางด้านกายภาพเคมีและทางจุลินทรีย์ หลังจากนั้นน้ำนมดิบที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้จะถูกเข้าไปเก็บไว้ในแท็งก์ด้วยผ่านเพลททำความเย็นเพื่อลดอุณหภูมิน้ำนมดิบลงประมาณ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส ก่อนนำเข้าสู่ขั้นตอนการผลิตค่ะ
การเทอร์ไมเซชัน น้ำนมดิบก่อนเข้าสู่กระบวนการผลิต จะถูกนำไปฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเบื้องต้น โดยการเพิ่มอุณหภูมิที่ เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า วินาที และลดอุณหภูมิลงให้เหลือ สี่ องศาเซลเซียส โดยอาศัยหลักการแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำร้อนและน้ำเย็น ที่เครื่อง Plate Heat Exchanger จากนั้นน้ำนมจะไหลเข้าสู่ถังพัก เพื่อรอเข้าสู่กระบวนการถัดไปค่ะ การโฮโมจีไนเซชัน นมที่ผ่านการเทอร์ไมซ์แล้วจะไหลเข้าสู่เครื่องโฮโมจีไนซ์เพื่อทำให้อนุภาคของไขมันในนมเล็กลง และจะไม่เกิดชั้นเมื่อวางตั้งทิ้งไว้ โดยใช้ความดันที่ สองร้อย กิโลปาสคาลต่อตารางเซนติเมตร เพื่อทำให้น้ำนมไหลผ่านช่องขนาดเล็กได้ค่ะ การฆ่าเชื้อด้วยความร้อน หนึ่ง การฆ่าเชื้อแบบพาสเจอร์ไรซ์ น้ำนมดิบที่ผ่านการเทอร์ไมซ์แล้วจะไหลเข้าสู่เครื่องพาสเจอร์ไรซ์ โดยอาศัยหลักการแลกเปลี่ยนความร้อน โดยการเพิ่มอุณหภูมิไปที่ แปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สิบห้า วินาที จากนั้นน้ำนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วจะไหลเข้าสู่ถังเก็บนมพาสเจอร์ไรซ์ ซึ่งรักษาอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส เพื่อรอการบรรจุต่อไปค่ะ สอง การฆ่าเชื้อแบบ ยู เอช ที น้ำนมดิบที่ผ่านการเทอร์ไมซ์แล้วจะถูกนำไปสู่ขั้นตอนการฆ่าเชื้อขั้นสุดท้ายด้วยเครื่อง ยู เอช ที แบบ Tubular Heat Exchanger โดยอาศัยหลักการแลกเปลี่ยนความร้อนกับไอน้ำ โดยค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิจาก สี่ องศาเซลเซียส เป็น สามสิบ เจ็ดสิบ และ เก้าสิบห้า องศาเซลเซียส จนน้ำนมมีอุณหภูมิสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สาม วินาทีค่ะ ขั้นตอนการบรรจุ หนึ่ง การบรรจุนมพาสเจอร์ไรซ์ เริ่มจากการป้อนนมเข้าสู่เครื่องบรรจุอัตโนมัติ ซีลพลาสติกเป็นถุงด้วยความร้อน แล้วเติมนมลงไปในถุง หลังจากนั้นก็จะทำการฆ่าเชื้อบริเวณปากถุงด้วยรังสี ยู วี ซีลปิดถุง และตัดเป็นถุงบรรจุ หลังจากนั้นก็จะนำไปเก็บที่ห้องเย็นอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส เพื่อรอจำหน่ายต่อไปค่ะ
ขั้นตอนการบรรจุนะคะ การบรรจุแบบปลอดเชื้อ การบรรจุนม ยู เอช ที ทำการบรรจุที่สภาวะปลอดเชื้อด้วยเครื่องบรรจุอัตโนมัติค่ะ จากนั้นลำเลียงตามสายพาน พิมพ์วันที่และวันหมดอายุค่ะ จากนั้นจัดลงลัง และขนย้ายเข้าโกดังเพื่อรอตรวจสอบคุณภาพต่อไป ขนย้ายเข้าโกดัง เพื่อรอตรวจสอบคุณภาพและรอการจำหน่ายต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการเก็บรักษานะคะ โดยนมพาสเจอร์ไรซ์หลังจากที่ผ่านขั้นตอนการบรรจุนมแล้ว ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจะต้องนำไปเก็บรักษาเพื่อรอการจำหน่าย โดยผลิตภัณฑ์นมพาสเจอร์ไรซ์จะถูกไปเก็บไว้ในห้องเย็นอุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียสค่ะ และผลิตภัณฑ์นม ยู เอช ที สามารถเก็บไว้ที่อุณหภูมิปกติภายในโกดังสินค้าได้ค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนขนส่งผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้ว จะถูกย้ายไปยังคลังสินค้าเพื่อรอจำหน่ายต่อไปค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการบำบัดน้ำเสียนะคะ กระบวนการบำบัดน้ำเสียโดยใช้แบคทีเรียแลคติกด้วยระบบ เอ เอส บี อาร์ ทำการฟีดน้ำเสียลงถังบำบัดที่มีแบคทีเรียแลคติก และพักไว้ในสภาพไร้อากาศ ทำให้เกิดตะกอนและรินส่วนใสออกเข้าถังใหม่ ปรับ พี เอช จนได้ประมาณ สี่จุดเจ็ด เพื่อการสร้างตะกอน กวนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม สาม นาที ต่อมาลดลงมาเป็น สามสิบ อาร์ พี เอ็ม สิบห้า นาที ปล่อยให้ตกตะกอน สามสิบ นาที และจะได้น้ำที่ผ่านการบำบัดค่ะ